ดีด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE ครับผม อ่ะนะครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆมือใหม่นะครับผมก็ อ่ะมาดูกันเลยว่าผม setup เสียงแตกนี้นะครับโดยใช้แอมอะไรนะครับเอาแบบไวๆกันเลยนะครับอ่ะกดที่เอฟเฟกนะครับจะสังเกตดูนะครับผมใช้แค่แตกแอมเท่านั้นเองนะครับผมจะไม่ใช้พวก distortion และใช้เป็นแอม clean อย่างเงี้ยนะครับผมจะไม่ใช้อย่างนั้นนะครับคือต้องบอกก่อนนะครับผมชอบเล่นแตกแอมอ่าเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับอ่ะสังเกตดูนะครับ เดี๋ยวบอกกันนะครับผมมีแค่แอมนะครับ อ่ามีแอมเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับอันนี้ไปด้วยนะครับมีแอมนะครับแล้วก็มีแค่ noise gate นะครับแล้วก็ อี คิว นิดหน่อยแล้วก็แค่ reverb แค่นี้เองครับผมจะไม่ใช้อะไรเยอะไหนพวกนี้คือคือไม่ได้ใช้เลยเลยนะครับเนี่ยมีแค่หัวแอมหัวแอมวันนี้ก็คือเป็นนี่ครับ X High End นะครับ X High Gain นะครับ gain ก็นี่เลยแรงๆเข้าไปเลยนะร้อยกว่าเลยครับ วันนี้เราต่อเข้าหน้าตู้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เรา setup พวกระบบ Output อย่างไรนะครับ Main Output เนี่ย นะครับ Select Output เนี่ยผมเลือกเป็นอะไรนะ Recording นะครับประมาณนี้นะครับหรือหรืออาจะใช้เป็น Line and Phone อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ อ่าอันนี้แล้วแต่นะครับผมเจออะไรผมก็ซัดอันนั้นเลยนะครับอ่านะครับมันอยู่ที่เราปรับ อี คิว ด้วยนะครับต่างๆนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหัวแอมนะครับ ซ้ายนี่ครับ X High Gain แล้วก็ Gain นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับลองปรับดูเล่นดูกันได้นะครับนะ Resonance นะครับ อ่าผมแนะนำอ่าน้องๆมือใหม่ถ้าเกิดว่าไม่รู้มันคืออะไรนะคุณลองเล่นไปนะครับลองเล่นแล้วก็ลองหมุนไปอ่าลองหมุนไปสุดก่อน แล้วก็ลองหมุนไปที นะครับเสียงที่ได้นะครับถ้ามาฝั่งนี้นะครับมันจะอึบอึบหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับนะถ้าคุณไม่รู้นะอ่าเดาไปเลยนะถ้าคุณไม่รู้คุณก็ลองเนี่ยครับลองหมุนเล่นดูนะครับคือทุกอย่างมันเป็นการทดลองนะครับนะทุกอย่างนะครับบางทีเนี่ยผมไปเจอนะอันปรับแค่นิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองเฮ้ยได้สิ่งที่ต้องการเลยนะ นะครับลองหมุนไปหมุนมาดูนะครับนะสิ่งที่จะบอกคุณได้ดีที่สุดคือต้องลองเนี่ยลองเล่นดูอย่างนี้เลย ดูว่ามันมีผล อะไรหรือเปล่านะครับอ่าถ้าไม่มีผลก็ผ่านเลยกันไปนะครับอ่าต่อมาเบสก็เหมือนกันครับลองลองไล่เลยนะครับเอาตั้งแต่ศูนย์เลย ศูนย์นี่แห้งเข้ามาเลยนะครับอ่าลองไล่เริ่มมาเรื่อยๆ เห็นไหมครับเนี่ยมันจะเจอย่านที่คุณถูกใจนะครับอันนี้เลยครับในนี่คือสิ่งที่จะบอกคุณได้ดีที่สุดนะครับ ผมไม่สามารถบอกได้เป็นตัวเลขว่าเอ้ยจะต้องหกสิบสอง หกสิบสี่เท่านั้นนะอันนี้คือผมมั่วแล้วจริงๆนะครับเพราะว่าอะไรหนึ่งอย่างที่ผมพูดในหลายคลิปคือกีตาร์ก็ไม่เหมือนกันแล้ว pick ที่ใช้ก็ไม่เหมือนกันแล้วถูกไหมครับถ้าจะให้ปรับ อี คิว เหมือนกันนี่ก็คงโอ้โห น่าจะเป็นเรื่องที่แบบว่าบังเอิญจริงๆนะครับ <laughs> ต้องใช้คำนี้เลยนะครับเพราะว่าลักษณะการดีดแต่ละคนผมอย่างอย่างเช่นผมใช้ pick หนาๆสามมิลอย่างเงี้ยแล้วผมดีดค่อนข้างแรง นะครับวันนี้ใช้ Tom Edison อย่างเงี้ยนะครับอ่าบางทีคุณใช้ Barracuda อย่างเงี้ยมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วถูกปะเออเพราะนั้นเนี่ยนะครับมันอยู่ที่เรานะครับว่าเราลองหมุนลองเล่นดูเนี่ยครับ เฮ้ยพอมาอย่างงี้เฮ้ยทำไม sound มันบางๆวะอ่าลองเพิ่มกลางหน่อย อ่าเปิดไปที่ร้อยเลยเฮ้ยมันเป็นยังไงเอฟเฟกต์มันเป็นไง เออก็โอเคนะได้ เนี่ยนะครับคุณก็จะเจอนะครับอันที่คุณชอบอ่าเสียงแหลมก็เหมือนกัน เปิดมางี้เอ้ยก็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 โอเคนะ ไม่แหลม ครับเอ้ยเสียงดีว่ะอ่าลองเพิ่มแหลมนิดหน่อย อ่าเพิ่มมาอีก เพิ่มมาอีกเพิ่มอีก น่ะจนมันแหลมเลยเห็นไหมนี่นะครับนี่คืออ่าลองหมุนหมุนเล่นดู มันอาจจะเป็นสูตรที่บ้าบิ่นมากๆนะครับไม่มีสูตรไม่มีอะไรตายตัวนะครับแต่ผมใช้นะครับต้องขออนุญาตถ่ายให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวบางคนจะหาว่าเอ๊ะผมมโนไปเองผมมั่วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะให้ดูของนิดนึงนะอันนี้เป็นพวกระดับโลกใช้กันทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับอ่าเอฟเฟกนะครับแต่ละตัวนะครับอย่างเช่นอ่าตัวนี้เป็น แอค สามนะครับเป็น sound card อะไรอย่างเงี้ยนะผมก็ใช้ลำโพงอย่างดีเลยนะครับอ่าตู้ Marshall นะครับหรือจะเป็นอ่า Kemper หรือจะเป็น แอค นะครับเป็นดอกสี่คูณสิบสอง Mesa อะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมก็ต้องซื้อมาทดลองเหมือนกันนะครับนี่ครับเพียบเลยนะครับนะเอฟฟงเอฟเฟกนี่คือแบบวางกันแบบเกลื่อนเลยนะครับเนี่ยครับสิ่งเหล่านี้นะครับคือสิ่งที่ผมเนี่ย เรียกได้ว่าซื้อมาทดลองเลย นะครับต้องซื้อมาทดลองเพื่อให้รู้จริงๆนะครับแล้วก็ต้องแนะนำแบบนี้เลยนะครับทุกตัวผมจะทำแบบนี้หมดนะครับมันไม่มีสูตรตายตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันมันจึงไม่เหมือนกันนะครับ sound ที่ได้มันจึงไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่างอย่างที่ผมบอกไปนะครับไม่ต้องเชื่อผมก็ได้แต่ว่าคุณลองไปหมุนดูก็ได้เอาจนกว่าคุณจะพอใจเดี๋ยวคุณจะเจอย่านเสียงที่คุณพอใจแล้วผมบอกได้เลยว่าถ้าเล่น multi effect ไม่ต้องไปใส่อะไรเยอะครับยิ่งใส่อะไรเยอะนะครับมันจะยิ่งกลืนกินเนื้อเสียงเราไปอ่ะอันนี้ก็ใส่ noise gate แค่นั้นเองครับนะแล้วก็ อี คิว เนี่ยนะครับแค่นั้นเองครับบวก low หน่อยทำไมต้องใส่ อี คิว เพราะ อี คิว มัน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 เหมือนมันเพิ่มความหนาเพิ่มเสียงย่านเสียงกลางมาด้วย เนี่ยนะครับเสียงกลางมันจะลดลงไปเวลาเรากดลงนะ อ่านะครับประมาณนี้เห็นไหมแล้วก็ใส่ reverb แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรแบบซับซ้อนไม่มีอะไรยากเลยนะครับอ่ะนี่เหมือนกันครับ presence อยากให้เสียงมันสว่างก็กดขึ้นมาหน่อย ทึบๆก็กดลงไป แบบนี้เห็นไหมครับอึบอึบ เนี่ยนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับนะ gain switch ก็เป็นเอ่อเป็นเอ่อเป็นกลางๆไว้นะครับเป็น middle แค่นั้นเองครับ ไม่ได้ใช้อะไรเลยเนี่ยเนี่ยมันมีแค่นี้เองครับเราไม่ต้องไปใส่อะไรเยอะนะครับไม่ต้องไปใส่โอ้โห distortion มั่ง boost นู้น boost นี้สามสี่ชั้นแอมต้องใช้สองตัวข้างล่างข้างบนอะไรอย่างเงี้ยคือถามว่ามันดีไหมมันก็ดีอยู่แล้วล่ะ <laughs> แล้วอันนี้มันมันแล้วแต่สไตล์ไหมบางคนแบบเล่น metal หนักๆก็ก็ใช้ก็ได้นี่แล้วแต่นะครับแต่ว่า สิ่งที่ผมนำมาเสนอวันนี้ก็คือการใช้งานแบบอย่างง่ายที่สุดเห็นไหมครับมันง่ายมากๆเลยแค่แอมตัวเดียวเฮ้ยก็ได้เสียงแบบนี้แล้วเหรอวะ เห็นไหมครับแค่คุณเล่นแอมตัวเดียวก็สามารถเอาอยู่แล้วนะครับนะเลยที่เหลือนะครับอยู่การแค่การปรับ อี คิว แค่นั้นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับไม่ไม่เป็นประโยชน์มากก็น้อย <laughs> นะครับก็ยังไงก็ขอบคุณแอดมินทุกกลุ่มด้วยนะครับหรือว่าติดตามใน YouTube ได้เราก็จะมีสอนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนะเพราะว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามีน้องๆขอมานะครับตอนตอนที่ผมลงคลิปไปเนาะ มีน้องๆขอมาให้ทำแบบว่าเอ้ยรีวิวให้หน่อยว่าใช้แอมอะไรแล้วก็ใช้ค่าอะไรประมาณอย่างไงผมก็เลยแนะนำวิธีไปด้วยวิธีการหาเสียงที่คุณชอบนะครับไม่ใช่บอกว่าเอ้ยอันนี้นะคุณใช้ gain เท่านี้นะสี่ สาม สอง หนึ่งอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับคือแนะนำให้คุณหาเสียงหาเอกลักษณ์ของคุณเองด้วยนี่แหละครับนี่คือเรียกว่าหาสิ่งที่คุณชอบนะครับมันจะดีกว่านะครับแล้วถ้าคุณเลียนแบบผมยังไงก็ไม่เหมือนครับ ยังไงก็ไม่เหมือนเนาะเออเพราะนั้นเนี่ยนะครับให้คุณหาสิ่งที่คุณต้องการเองประมาณนี้แล้วกันเนาะ อ่ะโอเคแล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับผมนะก็อย่าลืมแล้วกันนะครับฝากร้านผมไปด้วยนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนกีตาร์เอฟเฟกต์นะครับนะก็จัดไปได้เลยเนาะอ่านี่เลยครับนะก็เป็นร้านที่เรียกว่า set up ด้วยนะครับร้าน set up กีตาร์เอฟเฟกต์ด้วยแล้วกันนะครับอ่าวันนี้ต้องขอบคุณอ่าทอมเบดิสันแล้วก็อ่าแอมมาเชลนะครับแล้วก็ BOSS GT พันด้วยกันนะครับหากมีข้อสงสัยข้องใจยังไงก็สอบถามได้เลยแล้วกันนะครับผมก็ไม่เก่งหรอกครับแต่ว่าตั้งใจนำเสนอให้กับพี่ๆน้องๆมือใหม่นะอ่าพี่ๆน้องๆมือใหม่ก็ลองดูกันไปได้เนาะอ่ะโอเคเป็นอีกหนึ่งแนวทางครับผมโอเคครับ